มันมีการเดินหมากเพียงครั้งเดียวที่คุณสามารถทำได้ในเสี้ยววินาที ซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณได้ มันมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาเกือบทุกสถานการณ์ ทั้งในด้านส่วนบุคคล หรือด้านธุรกิจที่คุณจะต้องเผชิญหน้า และมันสามารถขับเคลื่อนคุณได้อย่างแท้จริง ให้ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จอย่างที่คาดไม่ถึง มันมีชื่อเรียกสำหรับกิจกรรมทางความคิดที่วิเศษนี้ว่า การตัดสินใจ การตัดสินใจหรือการขาดสิ่งนี้ มันมีผลโดยตรงต่อการจะทำลายอาชีพหรือการสร้างอาชีพมากมาย บุคคลที่กลายเป็นคนที่มีความชำนาญมากในการทำการตัดสินใจ โดยปราศจากอิทธิพลจากความคิดเห็นของผู้อื่น ก็คือบุคคลเดียวกันกับคนที่มีรายได้ประจำปีอยู่ในตัวเลขหกและเจ็ดหลักอย่าง อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่เฉพาะรายได้ของคุณที่ได้รับผลกระทบทางจากการตัดสินใจเท่านั้น ทั้งชีวิตของคุณได้ถูกครอบงำด้วยพลังนี้ สุขภาพของคุณ สุขภาพจิตใจของคุณ และร่างกายของคุณ ความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวคุณ ชีวิตทางสังคมของคุณ ลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุณได้พัฒนาขึ้น ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณในการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ คุณอาจจะคิดว่าอะไรก็ตามที่มีความสำคัญเหมือนกันกับเรื่องการตัดสินใจ ซึ่งมีพลังอำนาจที่แผ่กว้าง จะถูกสอนในทุกๆโรงเรียน แต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อรวมปัญหาไว้ด้วยกัน ไม่เพียงแต่การทำการตัดสินใจเท่านั้นที่ขาดหายไปจากหลักสูตรของสถาบันการศึกษาของเรา จนกระทั่งไม่นานมานี้ก็ยังขาดหายไปจากการฝึกอบรมในองค์กร และโปรแกรมพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่ถูกนำเสนอด้วย ถ้าเช่นนั้น คนเราจะถูกคาดหวังให้พัฒนาความสามารถทางความคิดได้อย่างไร ว่าง่ายๆก็คือ คุณต้องทำมันด้วยตัวคุณเอง อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการเรียนรู้วิธีการทำงานของการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ต้องติดอาวุธด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง และโดยการบังคับตัวเองให้มีระเบียบวินัยบางอย่าง คุณจึงสามารถกลายเป็นผู้ทำการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากได้ คุณสามารถขจัดความขัดแย้งและความสับสนในชีวิตของคุณ โดยการกลายเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญในการตัดสินใจได้ การทำการตัดสินใจนำคำบัญชามาสู่จิตใจของคุณ และแน่นอน คำบัญชานี้จะถูกสะท้อนมาที่โลกของวัตถุของคุณ ซึ่งก็คือผลลัพธ์ของคุณ เจมส์ อเลน อาจคิดถึงเรื่องของการตัดสินใจเมื่อเขาเขียนว่าเราคิดอย่างลับๆ และมันก็บังเกิดขึ้นเป็นจริง สิ่งแวดล้อมเป็นเสมือนกระจกสะท้อน ไม่มีใครสามารถทำให้คุณทำการตัดสินใจได้ แต่พวกเขาจะเห็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจของคุณ เกือบทั้งหมดอยู่เสมอ คนที่ล้มเหลวในการพัฒนาความสามารถในการตัดสินใจ พวกเขาจะถูกลงโทษ เนื่องจากความไม่เด็ดขาดทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นภายใน ซึ่งจะมีการเตือนล่วงหน้าหรือไม่ก็ตาม มันจะบานปลายไปสู่สงครามทางอารมณ์ในใจของเขา จิตแพทย์ตั้งชื่อเพื่อให้ใช้ในการอธิบายถึงสงครามภายในเหล่านี้ว่า ความสับสน พจนานุกรมออกฟอร์ดของผมบอกว่าความสับสนคือ การมีอยู่ร่วมกันของความรู้สึกที่ตรงข้ามกันหลายๆอันของคนคนหนึ่งที่มีต่อวัตถุประสงค์อันเดียวกัน คุณไม่จำเป็นต้องได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตในด้านจิตเวชเพื่อทำความเข้าใจว่าคุณจะมีปัญหาในชีวิตจากการอนุญาตให้จิตใจของคุณอยู่ในสถานะสับสนในช่วงเวลาใดก็ตาม คนที่อนุญาตให้มันดำรงอยู่จะกลายเป็นคนที่รู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และแทบจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมที่สร้างประสิทธิผลใดๆเลย มันเห็นได้ชัดว่าทุกคนที่พบว่าตัวเองอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่มีชีวิตชีวานั้น อย่างดีที่สุดที่ทำได้ก็คือ พวกเขาเพียงแค่มีลมหายใจอยู่เท่านั้น การตัดสินใจหรือชุดการตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง กฎพื้นฐานของจักรวาลคือ สร้างหรือสลาย ความไม่เด็ดขาดทำให้เกิดการสลายตัว คุณได้ยินบ่อยแค่ไหนที่มีคนพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างอะไรดี คุณได้ยินตัวเองพูดบ่อยแค่ไหนว่า ฉันควรทำอะไรดี ให้คิดถึงความรู้สึกบางอย่างที่ไม่แน่ใจของคุณ และแทบจะทุกคนบนโลกใบนี้ มีประสบการณ์แบบนี้เป็นครั้งคราว รักพวกเขา ทิ้งพวกเขา เลิก อยู่ต่อ ทำมัน ไม่ทำมัน ล้มละลาย ไม่ อย่านะ ไปทำงาน ดูทีวี ซื้อมัน ไม่ซื้อมัน พูดออกไป ไม่พูดออกไป บอกพวกเขา อย่าบอกพวกเขา ทุกคนในบางโอกาสก็ได้มีประสบการณ์ของความสับสนเหล่านี้ ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณอยู่บ่อยๆ ให้คุณตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลย เพื่อหยุดพวกมัน สาเหตุของความสับสนคือความไม่เด็ดขาด พวกเราต้องระลึกไว้เสมอว่า ความจริงแท้ไม่ใช่แบบที่ปรากฏให้เห็นเสมอไป ความไม่เด็ดขาดเป็นสาเหตุของความสับสน แต่ก็เป็นสาเหตุรองไม่ใช่สาเหตุหลัก ผมได้ศึกษาพฤติกรรมของผู้ที่มีความชำนาญในการตัดสินใจมานานกว่า สิบห้า ปี พวกเขาทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขามีภาพลักษณ์ของตัวเองที่แข็งแกร่งมาก มีความนับถือตนเองในระดับสูง พวกเขาอาจจะแตกต่างกันเหมือนกลางคืนกับกลางวันในด้านอื่นๆ แต่ที่แน่นอนคือ พวกเขามีความมั่นใจเหมือนกัน ความรู้สึกต่ำต้อยในตนเองหรือขาดความมั่นใจคือผู้ร้ายที่แท้จริง ในที่นี้นักตัดสินใจไม่กลัวที่จะทำผิดพลาด ถ้าและเมื่อพวกเขาทำผิดพลาดจากการตัดสินใจของพวกเขาเอง หรือล้มเหลวในบางอย่าง พวกเขาสามารถที่จะแค่ยักไหล่ ปล่อยมันไป พวกเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น แต่พวกเขาจะไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลว นักตัดสินใจทุกคนต่างก็โชคดีพอที่จะได้รับการเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่เรื่องของการตัดสินใจเป็นส่วนหนึ่งของการเลี้ยงดู หรือไม่พวกเขาก็พัฒนาความสามารถด้วยตัวของพวกเขาเองในภายหลัง พวกเขาตระหนักรู้ถึงบางสิ่งที่ทุกๆคน ผู้ซึ่งมีความสามารถจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ต้องเข้าใจว่า การทำการตัดสินใจคือสิ่งที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นี่คือหลักสำคัญของการตัดสินใจ ตัดสินใจณจุดที่คุณอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ นี่คือเหตุผลที่แม่นยำเลยว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เคยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านที่สำคัญต่างๆในชีวิต พวกเขายอมจำนนที่จะให้ทรัพยากรต่างๆของพวกเขาเป็นตัวควบคุมบงการ ว่าเมื่อใดคุณจะตัดสินใจหรือไม่ หรือว่าคุณมีความสามารถที่จะตัดสินใจหรือไม่ เมื่อจอห์นเคนเนดีถามเวอร์เนอร์วอนบรุนว่าจะต้องใช้อะไรบ้างในการสร้างจรวดที่จะนำมนุษย์ขึ้นสู่ดวงจันทร์และส่งพวกเขากลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย คำตอบของเขาง่ายและตรงไปตรงมา เจตจำนงที่จะทำมัน ประธานาธิบดีไม่เคยถามว่าจะทำได้หรือไม่ เขาไม่เคยถามว่าพวกเขาจะสามารถจ่ายได้หรือไม่ หรือหนึ่งในอีกคำถามอื่นเป็นพันๆทั้งหมด ซึ่งในเวลานั้นก็มองได้ว่าเป็นคำถามที่สมเหตุสมผล ประธานาธิบดีเคนเนดีทำการตัดสินใจ เขากล่าวว่าเราจะนำมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์และส่งเขากลับมายังโลกอย่างปลอดภัยก่อนสิ้นทศวรรษ แต่ความเป็นจริงตอนนั้นคือยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ซึ่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเป็นแสนๆปีที่ผ่านมา ไม่เคยแม้แต่ถูกพิจารณาถึงด้วยซ้ำ เขาได้ตัดสินใจณจุดที่เขาอยู่ด้วยสิ่งที่เขามีในตอนนั้น วัตถุประสงค์ได้ถูกบรรลุไปแล้วในจิตใจของเขา ณ วินาทีที่เขาทำการตัดสินใจ มันเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น ซึ่งถูกควบคุมโดยกฎธรรมชาติก่อนที่เป้าหมายจะปรากฏแจ้งชัดเป็นรูปร่างเพื่อทั้งโลกจะได้เห็น ผมได้อยู่ในสำนักงานกับคนสามคนเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนั้นเรากำลังพูดเจรจาถึงการซื้อหุ้นในบริษัท ผมเป็นผู้ขาย พวกเขาเป็นผู้ซื้อ หลังจากเวลาผ่านไปถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม หนึ่งในหุ้นส่วนถามผมว่า เมื่อไหร่ที่ผมต้องการทราบการตัดสินใจของพวกเขา ผมบอกว่าตอนนี้ และผมพูดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการทำอะไร และก็มีการเจรจาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงิน ผมจึงได้ชี้ให้เห็นว่าเงินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย เมื่อคุณทำการตัดสินใจแล้ว คุณจะหาเงินได้เองทุกครั้ง หากนั่นเป็นเพียงเฉพาะประโยชน์ที่คุณได้รับจากข้อความในเรื่องนี้เกี่ยวกับการทำการตัดสินใจ ก็ขอให้คุณบันทึกข้อมูลนี้ลงในจิตใจของคุณ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ผมได้อธิบายให้กับคนสองคนต่อไปนี้ว่า ผมไม่เคยปล่อยให้เรื่องเงินเข้ามาในใจของผมตอนที่ผมทำการตัดสินใจ ว่าผมจะสามารถทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ผมสามารถจ่ายได้หรือไม่สามารถจ่ายได้ มันก็ไม่ได้เป็นข้อพิจารณาของผมด้วย แต่เรื่องที่ผมต้องการหรือไม่ต้องการต่างหากที่เป็นข้อพิจารณาเพียงอันเดียวเท่านั้น คุณสามารถจ่ายได้ทุกอย่าง มันมีการจัดสรรเงินในแบบที่ไม่มีขีดจำกัด เงินทั้งหมดในโลกนี้มีพร้อมให้กับคุณอยู่แล้ว เมื่อการตัดสินใจได้ถูกทำอย่างมั่นคงแล้ว เวลาที่คุณต้องการเงิน คุณก็จะดึงดูดมันมา ผมตระหนักดีว่ามีผู้คนจำนวนมากที่จะพูดว่านี่มันเป็นเรื่องไร้สาระ คุณไม่สามารถจะแค่ตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างได้หรอก ถ้าคุณไม่มีทรัพยากรที่จำเป็น และมันโอเค หากนั่นเป็นวิธีที่พวกเขาเลือกที่จะคิด ผมเห็นว่ามันเป็นวิธีที่จำกัดมากในการคิด ที่จริงแล้วนั่นอาจจะไม่ได้เป็นการคิดเลยด้วยซ้ำ มันน่าจะเป็นเหมือนความคิดเห็นที่ถูกแสดงออกมา ซึ่งความคิดเห็นเหล่านั้นถูกส่งทอดเป็นมรดกจากสมาชิกคนอื่นๆ ที่อายุมากกว่าในครอบครัวของพวกเขา ผู้ซึ่งก็ไม่ได้ทำการคิดด้วยเหมือนกัน การคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผู้ที่ทำการตัดสินใจคือนักคิดที่ยิ่งใหญ่ คุณเคยให้ความสำคัญกับการพิจารณาถึงความคิดของคุณไหม วิธีการที่ความคิดเหล่านั้นมีผลต่อด้านต่างๆในชีวิตของคุณ แม้ว่านี่ควรเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของเรา สำหรับหลายๆคนแล้วมันยังไม่ได้เป็นเช่นนั้น มีคนจำนวนเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่พยายามควบคุมหรือบริหารจัดการความคิดของพวกเขาเอง ผู้ใดก็ตามที่ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับนักคิดที่ยิ่งใหญ่ ผู้ทำการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม ผู้ประสบความสำเร็จในประวัติศาสตร์ จะรู้ว่าน้อยครั้งมากที่พวกเขาจะเห็นตรงกันในเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาชีวิตมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม มีจุดหนึ่งที่พวกเขาเห็นพ้องต้องกันอย่างสมบูรณ์แบบและเป็นเอกฉันท์ นั่นก็คือเรากลายเป็นสิ่งที่เราคิด อะไรคือสิ่งที่คุณคิดถึงมัน คุณและผมต้องตระหนักรู้ว่า ในท้ายที่สุดแล้ว ความคิดของเราควบคุมการตัดสินใจทุกๆครั้งของเรา คุณเป็นผลรวมของความคิดของคุณ เมื่อสามารถเข้าควบคุมสิ่งนี้ได้ในนาทีนี้ คุณสามารถรับประกันกับตัวเองได้เลยว่า มันจะเป็นวันที่ดี จงปฏิเสธที่จะปล่อยให้คนที่ไม่มีความสุข คนที่คิดลบ หรือสถานการณ์มาส่งผลต่อคุณได้ สถานการณ์คือสิ่งที่กีดขวางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ปิดกั้นคุณ ซึ่งคุณจะต้องเผชิญหน้าเวลาที่ทำการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณ เราอนุญาตให้สถานการณ์มาเป็นข้ออ้าง ในขณะที่เราควรต้องทุ่มทุกอย่างเพื่อเป้าหมายของเรา ความฝันจำนวนมากแตกเป็นสิ่งเสี่ยง และเป้าหมายสูญหายไป เพราะสถานการณ์มากกว่าปัจจัยอื่นๆ บ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณจับตัวเองได้ว่า คุณพูดว่า ฉันอยากจะทำหรือมีสิ่งนี้ แต่ฉันไม่สามารถทำได้ เพราะว่าจุดๆๆ อะไรก็ตามที่ตามหลังเพราะว่าเป็นสถานการณ์ สถานการณ์อาจเป็นสาเหตุทางอ้อมในชีวิตของคุณ แต่คุณไม่ควรอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นมาหยุดคุณจากการทำการตัดสินใจที่สำคัญ นโปเลียนกล่าวว่า สถานการณ์ต่างๆ ผมคือผู้สร้างมันมา ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินคนพูดว่า พวกเขาต้องการไปพักผ่อนในปารีส หรือซื้อรถยนต์รุ่นที่เฉพาะเจาะจง แต่พวกเขาไม่สามารถทำได้ เพราะพวกเขาไม่มีเงิน ให้อธิบายว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการเงินจนกว่าพวกเขาจะตัดสินใจไปปารีสหรือซื้อรถยนต์ เมื่อการตัดสินใจถูกทำแล้ว พวกเขาก็จะคิดวิธีที่เป็นหนทางที่จะได้รับเงินจำนวนที่ต้องการได้ มันเป็นเช่นนั้นเสมอ บุคคลที่เข้าใจผิดหลายๆคน ลองทำบางสิ่งบางอย่างหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง และหากพวกเขายังไม่เข้าเป้า ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ พวกเขาก็จะรู้สึกว่ามันล้มเหลว การล้มเหลวจะไม่ทำให้ผู้ใดเป็นคนล้มเหลว แต่การล้มเลิกนั่นแหละ ที่ทำให้คนเรากลายเป็นคนล้มเหลวได้มากที่สุด การล้มเลิกก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ หากความคิดตามตรรกะนี้ คุณพูดได้เลยว่า เวลาที่คุณตัดสินใจล้มเลิก ก็เท่ากับคุณตัดสินใจที่จะล้มเหลว ทุกๆวันในอเมริกา คุณจะได้ยินเกี่ยวกับนักเบสบอลคนหนึ่งลงนามในสัญญา ซึ่งจะต้องจ่ายเงินให้เขาสัก สองสาม ล้านเหรียญต่อปี คุณควรพยายามจำอันนี้ไว้ให้ดี ว่าผู้เล่นคนนี้คือคนเดียวกันกับคนที่ตีลูกเบสบอลพลาดบ่อยกว่าที่เขาตีมันได้ เมื่อเมื่อเขาได้ก้าวขึ้นมาที่แท่นตี ทุกคนจำเบบรูธที่เขาตีโฮมรันได้ เจ็ดร้อยสิบสี่ ครั้ง แต่ไม่ค่อยมีใครพูดว่าเขาตีเสียถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครั้ง ชาลเอฟ เคทเทอริงกล่าวว่า และผมขออ้างถึงที่ว่า เมื่อคุณทำการประดิษฐ์คิดค้น และคุณทำพลาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง และมีประสบความสำเร็จหนึ่งครั้ง คุณก็ได้อยู่ในเกมแล้ว นี่เป็นจริงสำหรับเกือบจะทุกกิจกรรมที่คุณพอจะนึกได้ แต่โลกก็จะลืมความล้มเหลวของคุณในอีกไม่นานเมื่อคุณบรรลุผลของคุณ ไม่ต้องกังวลกับความล้มเหลว มันจะช่วยทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น และทำให้คุณพร้อมสำหรับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ เมื่อหลายปีก่อน เฮเลน เคลเลอร์ถูกถามว่า มีอะไรที่เธอคิดว่าแย่กว่าการเป็นคนตาบอด เธอรีบตอบว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่แย่กว่ามาก เธอกล่าวว่า คนที่น่าสงสารที่สุดในโลก คือคนที่มองเห็นแต่ไม่มีวิสัยทัศน์ ผมเห็นด้วยกับเฮเลน เคลเลอร์ ที่ เก้าหนึ่ง เจ ซี เพนนี ถูกถามว่าสายตาของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาตอบว่าสายตาของเขาล้มเหลว แต่วิสัยทัศน์ของเขาไม่เคยดีขึ้นแบบนี้มาก่อนเลย นี่มันยอดเยี่ยมจริงๆใช่ไหมครับ เมื่อคนไม่มีวิสัยทัศน์สำหรับการมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้น ก็เหมือนกับพวกเขาปิดขังตัวเอง อยู่ในคุกแบบอัตโนมัติ พวกเขาจำกัดให้ตัวเองใช้ชีวิตโดยปราศจากความหวัง มันมักเกิดขึ้นแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง เมื่อเวลาที่คนพยายามอย่างจริงจัง พยายามในหลายโอกาสที่จะชนะ แล้วก็ต้องพบแต่กับความล้มเหลวเท่านั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ซึ่งสามารถทำให้ภาพพจน์ของตัวเขาเองเสียหายในสายตาของตัวเขาเอง และทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นศักยภาพของตัวเขาเอง พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะยอมจำนน และยอมแพ้ต่อโชคชะตา ให้ทำตามขั้นตอนแรกในการคาดการณ์ในแบบอนาคตที่รุ่งเรืองของคุณ จงสร้างภาพในใจในแบบที่คุณต้องการใช้ชีวิตเป๊ะๆ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะยึดมั่นในวิสัยทัศน์นั้น และวิธีการในเชิงบวกสำหรับพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตใจของคุณ มีหลายคนมีวิสัยทัศน์ที่สวยงามของรูปแบบการใช้ชีวิตที่พวกเขาต้องการ แต่พอพวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าพวกเขาจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นได้อย่างไร พวกเขาก็ปล่อยวิสัยทัศน์นั้นทิ้งไป ถ้าพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะทำมันได้หรือได้มันได้อย่างไร พวกเขาก็จะมีแผน ซึ่งนั่นไม่ใช่วิสัยทัศน์ มันไม่มีแรงบันดาลใจอยู่ในแผน แต่แน่นอนมันมีแรงบันดาลใจอยู่ในวิสัยทัศน์ เมื่อคุณได้วิสัยทัศน์แล้ว ให้คุณทำให้มันเป็นภาพนั้นด้วยการตัดสินใจ และไม่ต้องกังวลว่าคุณจะทำมันได้ด้วยวิธีใด หรือจะได้ทรัพยากรต่างๆมาจากแหล่งใด จงเข้าควบคุมการตัดสินใจของคุณด้วยความกระตือรือร้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญ จงปฏิเสธที่จะกังวลถึงวิธีที่จะทำให้มันเกิดขึ้น การทำการตัดสินใจล่วงหน้า เราทำการจองตั๋วล่วงหน้าเมื่อเราต้องการเดินทางด้วยเครื่องบินไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา เราทำการสำรองที่นั่งล่วงหน้า เพื่อขจัดความสับสนหรือปัญหาใดๆ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเดินทาง และเราทำเช่นเดียวกันกับการเช่ารถด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ ให้คิดถึงปัญหาที่คุณขจัดทิ้งได้โดยทำการตัดสินใจหลายๆอันไว้ล่วงหน้า ผมจะให้ตัวอย่างอันดีของกับคุณอันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเตรียมข้อความนี้ มันคือช่วงรอมฎอน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวมุสลิมทุกคนอดอาหาร ผมอยู่ในสำนักงานเมื่อวานนี้ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ และถูกถามว่าผมต้องการดื่มชาหรือกาแฟหรือไม่ ผมตอบว่าผมอยากได้ชาหนึ่งถ้วย ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆผมถูกถามว่าเธอต้องการชาด้วยหรือไม่ และเธอตอบว่าไม่ ฉันกำลังอดอาหาร ตอนที่เธอถูกถาม เธอไม่จำเป็นต้องทำการตัดสินใจว่าเธอต้องการสิ่งใดๆหรือไม่ตอนนั้น แม้ว่าเธอจะกระหายอยู่หรือไม่ มันก็ไม่ได้เป็นข้อพิจารณา เพราะการตัดสินใจได้ถูกทำไปแล้วก่อนหน้านี้ และการตัดสินใจที่ได้ทำไปล่วงหน้าของเธอนั้น ถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยการมีระเบียบวินัย แนวความคิดอันเดียวกันนี้ทำงานในแบบเดียวกันกับผู้คนที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก การตัดสินใจของพวกเขาได้ถูกทำไปแล้วล่วงหน้า ถ้าพวกเขาถูกเสนอเค้กช็อกโกแลตชิ้นใหญ่ พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าดี นั่นมันดูดี ฉันหวังว่าฉันน่าจะได้กิน เพราะการตัดสินใจได้ถูกทำไปแล้วล่วงหน้า ผมตัดสินใจมานานแล้วว่าผมจะไม่เข้าร่วมในการอภิปรายว่าทำไมบางสิ่งบางอย่างจึงไม่สามารถถูกทำได้ ค่าตอบแทนที่คุณจะได้รับในการเข้าร่วมหรือการให้พลังงานไปกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประเภทนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการหรอก ผมมักจะพบถึงความน่าอัศจรรย์ของจำนวนคนที่ดูเหมือนจะฉลาดที่ยังคงยืนกรานลากคุณเข้าไประดมความคิดเชิงลบทั้งหลาย ในลมหายใจหนึ่งของคนเหล่านี้ก็จะบอกคุณว่าพวกเขาต้องการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงอย่างยิ่ง และในลมหายใจถัดไปของพวกเขา พวกเขาก็จะเริ่มพูดถึงสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถทำมันได้ ลองคิดดูว่าชีวิตของพวกเขาจะมีความสุขมากขึ้นแค่ไหน จากการตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่เข้าร่วมพลังงานในเชิงลบแบบนั้นอีกต่อไป นักจิตวิทยาที่มีความเห็นอกเห็นใจ ดอกเตอร์อับราฮัม มาสโลว์ ผู้อุทิศชีวิตของเขาในการศึกษาการที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงของผู้คน ได้มีข้อความระบุไว้อย่างชัดเจนว่า เราควรทำตามสิ่งชี้นำที่มาจากภายในของเรา และไม่โอนเอนไปกับความคิดเห็นของคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอก การวิจัยของมาสโลว์แสดงให้เห็นว่าผู้ทำการตัดสินใจในชีวิตนั้นมีหลายอย่างที่เหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือ พวกเขาทำงานที่เขารู้สึกว่ามีคุณค่าและมีความสำคัญ พวกเขาได้พบว่าการทำงานเป็นความสุข และมันมีความแตกต่างอยู่เพียงเล็กน้อย เท่านั้นระหว่างการทำงานกับการเล่น ดอกเตอร์มาสโลว์กล่าวว่า เพื่อการได้พบตัวเองที่แท้จริง คุณต้องไม่เพียงแค่ทำงานที่คุณคิดว่ามันสำคัญเท่านั้น คุณต้องทำมันให้ได้ดี และสนุกกับมันด้วย ดอกเตอร์มาสโลว์ได้ทำบันทึกว่านักสร้างผลงานที่เป็นเลิศเหล่านี้มีค่านิยม วงเล็บคุณค่า ซึ่งก็คือคุณสมบัติต่างๆในบุคลิกภาพของพวกเขา ที่พวกเขาคิดว่ามันคุ้มค่าและสำคัญ ค่านิยมหรือคุณค่าของพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดโดยสังคม พ่อแม่หรือคนอื่นๆในชีวิตเขา พวกเขาได้ทำการตัดสินใจด้วยตัวเอง เหมือนเช่นการทำงานของพวกเขา พวกเขาได้เลือกและได้พัฒนาคุณค่าด้วยตัวของพวกเขาเอง อย่างดีที่สุดชีวิตของคุณสำคัญ ชีวิตมันสั้น คุณมีศักยภาพที่จะทำอะไรก็ตามที่คุณเลือกได้ และที่จะทำมันให้ได้ดี แต่คุณต้องทำการตัดสินใจ และเมื่อเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจมาถึง คุณจะต้องตัดสินใจ ณ จุดที่คุณอยู่ และด้วยสิ่งที่คุณมีตรงนั้น ให้ผมทิ้งท้ายไว้กับคุณ ด้วยคำพูดของนักตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมสองคน วิลเลียม เจมส์ และโทมัส เอดิสัน วิลเลียม เจมส์ แนะนำว่า เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราควรจะได้เป็นแล้ว เราใช้ประโยชน์เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น จากทรัพยากรทางร่างกายและจิตใจของเราที่มี หากจะกล่าวถึงหลักความคิดนี้ให้กว้างขึ้น ก็คือ มนุษย์แต่ละบุคคล อาศัยอยู่ในข้อจำกัดของเขาอย่างดิบดี เขาครอบครองอำนาจมากมายหลายแบบ แต่เขาก็ล้มเหลวในการนำมันเอามาใช้ ผมขออ้างถึงสิ่งที่โทมัส เอดิสันได้กล่าวไว้ในหลายปีต่อมาว่า ถ้าเราทุกคนทำสิ่งที่เรามีความสามารถที่จะทำ เราจะรู้สึกทึ่งในตัวเราเอง ด้วยการอธิบายที่เรียบง่าย จิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีต จะพร้อมสำหรับให้คุณใช้งานมันได้ คุณสามารถเรียนรู้วิธีที่จะเปลี่ยนความฝันที่เร่าร้อนของคุณให้เป็นจริงได้ นำข้อมูลอันมีค่านี้ไปใช้ และรับรู้ความยิ่งใหญ่ที่คุณมีภายในตัวคุณเองให้ได้ คุณมีทรัพยากรที่ไร้ขีดจำกัดของศักยภาพและความสามารถที่รอคอยที่จะได้รับการพัฒนา เริ่มวันนี้ไม่มีเวลาใดที่ดีกว่าในปัจจุบันนี้ จงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถเป็นได้ จงตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร และตัดสินใจด้วยว่าคุณพร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา จงปักใจของคุณไว้ที่นั่น แล้วเริ่มลงมือทำเพื่อสิ่งที่ต้องการนั้น เอช แอล Hunt ไปให้ไกลที่สุดที่คุณสามารถมองเห็นได้ในตอนนี้ และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นแล้ว คุณก็จะมองเห็นว่าคุณสามารถไปต่อได้อีกอย่างไร โทมัส คาเรล